สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้มา เอาเม่มครับ เอาเม่มอีกต่างเพอครับ ตอนเช้าก็เอาที่ร้าน ลังหนึ่งครับ เนี่ยก็เอามาเอาอยู่ลังนี้ ลังเล็กครับลังจิ๋ว ลังจิ๋ว ถ่ายให้ดูครับลังจิ๋วอยู่ตรงนี้ ตรงที่บันไดน่ะ ลังใหญ่อยู่นู่นครับเพิ่งมาอยู่ ลังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นู่นนะ นั่นนะครับ ตรงที่มีลูกศรนั่นนะครับ นั่นแหละครับ สองลังเลยตรงเนี้ย อันนี้เป็นลังเล็ก เดี๋ยวจะเอาลังเล็กครับ ลังนั้นจะเอา อีกประมาณ หนึ่งอาทิตย์ครับเดี๋ยวจะมาเอา หนึ่งอาทิตย์อันนี้เอาลังเล็กไปก่อนครับดูคลิปสั้นไปก่อนครับ ไปตามครับอุปกรณ์มาแล้ว แต่งู ทีทาง จับบันไดนะ <laughs> เอาวันนี้เอา ตรงนี้เอาบันไดเลย คือว่าบันไดตากฝน ไม่ใช่ก็ มันจะ <laughs> เอ้ย ลังเล็ก ไม่มีน้ำหรอมั้งนี่ เอาให้หลานกิน เหยียบบันไดไว้เลย นี่ครับ สวยไหมครับ เดี๋ยวจะเอา พักกล้องกันครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดู พักกล้องได้ไงเนาะ เนี่ยตัดยังไง สวยไหมครับสวยไหม ได้แล้วครับ เอฟ ซี ทุกคนใหญ่ไหมเนี่ย คำเดียวจบ <laughs> เดี๋ยวเอาลังนั้นด้วยโบ ลังนั้นมันจะมีน้ำไหม ไม่ใช่มันเหมือนนี่ไหมเนี่ย
นิดนึงเดี๋ยวมันก็ดูด
เดี๋ยวรออาทิตย์หนึ่งครับ เดี๋ยวให้วายุมันกิน หลาน ให้หลาน เออหวาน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  หวาน ยกโป้ด้วย แชบแชบเดี๋ยวได้เอาพึ่งวันนี้เออแชบแชบเนี่ยนะมองมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยวายุ นนนนดูดู แชบแชบเออ เห็นพึ่ง
เขากิน ว่าหวาน
กินเลยยำยำเลย โอ้ย ล้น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 เอออ่ะยำเลย แซ่บๆด้วยเออ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ หลังนั้น <coughs> เพิ่งมาอยู่ได้สี่ห้าวันเอง เห็นอยู่ตรงนี้นี่